ตำนานปู่หลิว ผู้ครองพญาเต่าเรือนในกาลครั้งหนึ่ง นานก่อนที่หมู่บ้านจะมีชื่อเรียก ในผืนป่าลึกที่เงียบสงบ มีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพัง ผู้คนเรียกท่านว่า ปู่หลิว ปู่หลิวไม่ใช่คนธรรมดา ท่านเป็นผู้รู้ ผู้ปฏิบัติธรรม และผู้เข้าใจ กฎแห่งฟ้าและดิน ท่านไม่ร่ำรวยเงินทอง แต่ร่ำรวยบุญ บารมี และเมตตา ปู่หลิวกับพญาเต่าเรือน เล่ากันว่า คืนหนึ่งในฤดูฝน ปู่หลิวนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ จิตของท่านนิ่ง สงบ และบริสุทธิ์ ทันใดนั้น พื้นดินสั่นเบาๆ มีแสงสีเขียวทองผุดขึ้นจากผืนดิน พญาเต่าเรือนปรากฏกายขึ้นตรงหน้า พญาเต่าเรือนไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่เป็นสัตว์ทิพย์ ผู้แบกพลังแห่งความมั่นคง อายุยืน ความอุดมสมบูรณ์ การคุ้มครองทรัพย์และชีวิต พญาเต่ากล่าวกับปู่หลิวว่า เจ้ามีจิตมั่นคงดังกระดองเต่า ใจหนักแน่น ไม่โลภ ไม่หลง ข้าจะฝากพลังนี้ไว้กับเจ้า เพื่อคุ้มครองผู้มีศรัทธาในภายหน้า กำเนิดเหรียญพญาเต่าเรือน หลังจากคืนนั้น ปู่หลิวเริ่มสร้างวัตถุมงคลพญาเต่าเรือน ไม่ใช่ด้วยความอยากดัง แต่เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คน ทุกเหรียญผ่านการปลุกเสกด้วยสมาธิยาวนาน คาถาเมตตา เจตนาบริสุทธิ์ ปู่หลิวมักกล่าวเสมอว่า เหรียญจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพราะโลหะ แต่เพราะใจของผู้ถือ ความหมายลึกซึ้งของพญาเต่าเรือน เต่าหมายถึงความอดทน ความช้าแต่มั่นคง อายุยืน ไม่ประมาทในชีวิต เรือนหมายถึงบ้าน ครอบครัว ทรัพย์สิน ความมั่นคงในชีวิต รวมกันคือ ผู้ใดมีพญาเต่าเรือน ผู้นั้นจะไม่อด ไม่หลงง่าย แม้ชีวิตช้าแต่ไม่พัง คำสอนของปู่หลิว ก่อนปู่หลิวจะหายไปจากป่า ท่านทิ้งคำสอนไว้ว่า อย่าขอให้รวยเร็ว แต่ขอให้รวยยืน อย่าขอให้ได้มาก แต่ขอให้รักษาได้ ผู้ใดบูชาเหรียญพญาเต่าเรือน ต้องมีสามสิ่งในใจ หนึ่ง กตัญญู สอง ซื่อสัตย์ สาม ไม่เบียดเบียนใคร หากผิดคำนี้พญาเต่าจะนิ่ง ไม่ให้โทษ แต่ไม่ให้คุณ
ปู่หลิวยังไม่จากไปไหน ชาวบ้านเชื่อว่า ปู่หลิวยังไม่ตาย แต่ละสังขาร ดวงจิตของท่านรวมกับพญาเต่าเรือน คอยคุ้มครองผู้มีศรัทธา ผู้ตั้งใจทำมาหากินสุจริต และไม่ลืมคุณแผ่นดิน
ตอนความลับที่ซ่อนอยู่ในกระดองเต่า หลังจากเหรียญพญาเต่าเรือนเริ่มแพร่ไป ผู้คนจากหลายถิ่นเดินทางมาหาปู่หลิว บางคนมาขอพร บางคนมาขอรวย บางคนมาขอลัดทางชีวิต แต่ปู่หลิวไม่เคยให้เหรียญกับทุกคน ท่านจะมองตา ฟังเสียง และฟังจิต หากจิตสั่นด้วยความโลภ ท่านจะเพียงยิ้มและกล่าวว่า เต่าไม่เดินกับคนใจร้อน กระดองเต่าเท่ากับบททดสอบชีวิต ปู่หลิวเคยสอนศิษย์ใกล้ชิดว่า กระดองเต่าไม่ได้มีไว้ป้องกันศัตรู แต่มีการความอยากในใจคน ผู้ที่บูชาเหรียญพญาเต่าเรือน มักจะพบว่าชีวิตไม่ได้รวยทันที แต่จะค่อยๆมีงานเข้ามา เงินไม่ขาด บ้านไม่แตก ศัตรูค่อยๆหายไป เพราะพญาเต่าจะชะลอเคราะห์และเร่งบุญ เหรียญต้องเลือกคน ไม่ใช่คนเลือกเหรียญ มีเรื่องเล่าว่า พ่อค้าผู้หนึ่งได้เหรียญพญาเต่าเรือนมา แต่ใช้มันเพื่อโกงผู้อื่น ไม่นานกิจการที่เคยรุ่งกลับนิ่งเหมือนน้ำขัง ไม่พังแต่ไม่โต เขากลับมาหาปู่หลิว คุกเข่าร้องไห้ ปู่หลิวเพียงพูดว่า เต่าพาเจ้ามาถึงจุดที่ไม่ตก แต่เจ้าอยากบินทั้งที่ไม่ใช่นก พิธีปลุกเสกครั้งสุดท้าย คืนหนึ่งฟ้าปิด ลมสงบ สัตว์ป่าหยุดส่งเสียง ปู่หลิวเรียกลูกศิษย์มาพร้อมกัน ท่านบอกว่า คืนนี้เต่าจะกลับฟ้า แต่บารมีจะอยู่ ปู่หลิวนั่งสมาธิ มีแสงสีเขียวทอง ไหลออกจากกาย ลงสู่เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นสุดท้าย บางคนเห็นเงาเต่าขนาดใหญ่ ซ้อนทับบนฟ้า เหมือนแบกดวงดาวไว้ทั้งผืน เช้าวันรุ่งขึ้น ปู่หลิวหายไป เหลือเพียงรอยเท้าเต่าหน้ากุฏิคำสาบานของผู้บูชาพญาเต่าเรือน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันว่า ก่อนบูชาควรตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าจะไม่เอาเปรียบใคร จะทำมาหากินด้วยความซื่อ ขอให้พญาเต่าคุ้มครอง ให้ข้ายืนได้ยาว ไม่ล้มง่าย หากรักษาคำนี้ ชีวิตจะช้าแต่มั่นคง เหมือนเต่าที่เดินถึงเส้นชัยเสมอ ตอน เงาเต่ากับกฎที่ห้ามฝ่าฝืน หลังการหายตัวของปู่หลิว เหรียญพญาเต่าเรือนยิ่งเป็นที่ต้องการ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควร ผู้เฒ่าผู้แก่กระซิบกันว่า เหรียญนี้มีกฎเงียบห้าข้อที่ไม่ถูกจารึกไว้บนเหรียญ แต่ถูกจารไว้ในจิตของเต่า
กฎเงียบข้อที่หนึ่งห้ามโลภเกินแรงบุญ มีชายคนหนึ่งได้เหรียญมาโดยไม่ตั้งใจ แต่เอาไปเสี่ยงโชค ขอเงินลัด ขอทางรวยเร็ว ช่วงแรกเงินมา แต่ร่างกายเริ่มอ่อนแรง นอนหลับฝันเห็นเต่าแบกหินหนัก หายใจรวยริน ไม่นานเขาป่วยเรื้อรัง เงินยังอยู่แต่ไม่มีแรงใช้ คำเตือนคือ เต่าให้ทรัพย์ที่รักษาได้ ไม่ให้ทรัพย์ที่เผาผลาญชีวิต กฎเงียบข้อที่สองห้ามผิดคำสัตย์ หญิงผู้หนึ่งสาบานต่อหน้าเหรียญว่าจะเลิกค้าสิ่งผิดศีล แต่เมื่อเงินหายนางกลับทำอีก คืนนั้นได้ยินเสียงคลานรอบบ้านหนัก หนัก ช้า สม่ำเสมอ เช้าอีกวันเหรียญแตกเอง ไม่หาย ไม่สูญ แต่หมดพลัง เต่าไม่ลงโทษ เต่าข้าไม่แบกคนโกหก กฎเงียบข้อที่สามห้ามดูถูกบุญผู้อื่น มีคนเอาเหรียญไปอวดเยาะผู้ไม่มี พูดว่าไม่มีเหรียญก็จน ไม่นาน เขากลายเป็นคนไม่มีใครคบ งานค่อยๆหาย คนรอบตัวถอย เพราะเต่าเป็นสัตว์ต่ำแต่หัวใจสูง ไม่อยู่กับคนเหยียบผู้อื่น กฎเงียบข้อที่สี่ห้ามใช้ทำร้ายใคร มีผู้ลองของขอให้ศัตรูลงจม คืนเดียวกันฝันเห็นเต่าหดหัว กระดองแตกเป็นรอย หลังจากนั้นชีวิตเขาติดขัดทุกทาง ไม่ถึงกับพัง แต่ไม่ไปไหน เต่าคือผู้คุ้มครองไม่ใช่อาวุธ กฎเงียบข้อที่ห้าห้ามลืมปู่หลิว เหรียญบางรุ่นเมื่อบูชาแล้วต้องเอ่ยชื่อปู่หลิวในใจ ไม่ใช่เพื่อยึดติด แต่เพื่อระลึกถึงความพอเพียง ความอดทน และความซื่อ ใครลืมจะเหรียญจะเป็นเพียงโลหะ เงาของปู่หลิวในยามค่ำ ชาวบ้านบางคนยังเห็นชายชรานั่งใต้ต้นโพกลางคืนเดือนดับ มีเงาเต่าขนาดใหญ่ทอดอยู่ข้างหลัง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคนรู้นั่นไม่ใช่ร่างแต่คือเจตนา คำทิ้งท้ายจากตำนาน ถ้าเจ้าอยากรวยไปหาเหรียญอื่น แต่ถ้าเจ้าอยากอยู่รอดให้เดินกับเต่า
ตอน การคืนของพญาเต่าเรือน กาลเวลาผ่านไป เหรียญพญาเต่าเรือนบางองค์เริ่มเงียบ ไม่ให้คุณไม่ให้โทษ เหมือนหลับไหล ผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวว่า นั่นไม่ใช่เหรียญเสื่อม แต่เป็นสัญญาณว่าพญาเต่ากำลังจะคืนถิ่น วันที่เต่าหยุดแบก คือหนึ่งในปีที่ฟ้าดับทั้งดวง ไม่มีดาว ไม่มีลม คนที่บูชาเหรียญพร้อมกันหลายคนฝันเหมือนกัน ฝันเห็นเต่าขนาดใหญ่ ทอดกระดองวางไว้กลางป่า แล้วกล่าวว่า มนุษย์เริ่มอยากมากกว่าที่ควร ข้าขอพัก เช้าวันรุ่งขึ้น เหรียญหลายองค์มีรอยหม่น บางองค์หนักขึ้น บางองค์เบาลง ราวกับมีสิ่งใดถอนตัว ศิษย์ปู่หลิวคนสุดท้าย มีเพียงชายชราคนหนึ่งที่รู้ความหมาย เขาคือศิษย์ที่ไม่เคยขอเหรียญ แต่ได้ดูแลกุฏิ กวาดใบไม้ ต้มน้ำให้ปู่หลิวทุกเช้า ชายชรานำเหรียญเก่าๆกลับไปฝังใต้ต้นโพเดิม เขากล่าวเพียงว่า ของศักดิ์สิทธิ์ต้องกลับสู่ความเงียบ คืนนั้นฝนตกพอดี ไม่หนักไม่เบา เหมือนการอวยพร ความจริงของพญาเต่าเรือน
ตำนานจบลงตรงนี้ แต่ความหมายยังอยู่ พญาเต่าเรือนไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้มนุษย์เหนือคนอื่น แต่เพื่อพามนุษย์ให้อยู่รอดในโลกที่เร่งรีบ ปู่หลิวไม่เคยสอนให้รวย ท่านสอนให้ไม่ล้ม คำสุดท้ายจากปู่หลิวที่ผู้ฝันได้ยิน โลกนี้ไม่แพ้คนช้า แต่แพ้คนหยุดเดิน ถ้าเจ้ายังซื่อ ยังอดทน เต่าจะเดินกับเจ้าเสมอ ปิดตำนาน แต่ไม่ปิดศรัทธา ผู้ที่อ่านถึงตรงนี้ เชื่อกันว่าใช่เรื่องบังเอิญ เพราะตำนานปู่หลิวจะเปิดอ่านเฉพาะคนที่ใจยังฟังได้ ตอน เต่าที่เลือกเจ้าของอีกครั้ง แม้พญาเต่าจะคืนสู่ความเงียบ แต่ไม่ใช่ว่าโลกจะไร้เงาเต่าโดยสิ้นเชิง ผู้เฒ่าบอกว่าพญาเต่าไม่จากไปไหน เพียงแค่หยุดช่วยคนที่ไม่ฟังธรรม สัญญาณของผู้ที่เต่าเลือก หลังจากวันคืนของพญาเต่า มีคนบางกลุ่ม แม้ไม่ได้ครอบครองเหรียญ แต่ชีวิตกลับมั่นคงขึ้นอย่างประหลาด ไม่รวยฟ้าแลบ ไม่ดัง ไม่ใหญ่โต แต่มีงานเสมอ ไม่อด มีคนช่วยยามคับขัน บ้านไม่แตก ใจไม่ร้อน ผู้เฒ่าจึงกล่าวว่า เต่าเริ่มเลือกคน ไม่เลือกเหรียญ ผู้ฝันเห็นปู่หลิวในยุคหลังหลายสิบปีต่อมา ยังมีคนฝันเห็นชายชรานั่งใต้ต้นโพเดิม แต่ครั้งนี้ปู่หลิวไม่พูดถึงเหรียญ ไม่พูดถึงพญาเต่า ท่านพูดเพียงว่า ถ้าเจ้ายังทำดี ต่อให้ไม่มีของ บารมีก็หุ้มเจ้าเอง ผู้ที่ตื่นจากฝันมักเปลี่ยนชีวิต เลิกเร่ง เลิกแข่ง เลิกอิจฉา แล้วทุกอย่างค่อยๆดีขึ้น กรรมสะท้อนของผู้ไม่ศรัทธา ในทางกลับกัน ผู้ที่หัวเราะเยาะตำนาน ใช้เหรียญเป็นของเล่น ขายเกินค่า โกงราคา หลอกศรัทธาคนอื่น มักไม่พังทันที แต่จะเจอสิ่งเดียวกันคือ เหนื่อยเท่าเดิม แต่ไม่ก้าวหน้า เพราะเต่าไม่ทำร้าย แต่จะไม่ช่วย ความลับสุดท้ายของพญาเต่าเรือน มีบันทึกเก่าระบุไว้ว่า วันที่โลกวิ่งเร็วเกินไป เต่าจะหาย วันที่โลกเริ่มหลม เต่าจะกลับมา นั่นหมายความว่าพญาเต่าเรือนไม่ใช่วัตถุ แต่คือคุณธรรมที่โลกมักลืม ปิดท้ายภาคนี้ ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้โดยไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกขัดใจ ผู้เฒ่าจะบอกว่า อย่างน้อย เต่าก็ไม่หนีเจ้า